Ativ Yaris นะครับ ตัวเริ่มต้นนะ รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งปรับปรุงมานะครับ สังเกตจาก นี่ครับไฟตัดหมอกเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ อ่า เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับ พอดีวันนี้ยังไม่มีเวลา นะครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่า อันนี้ Ativ เนี่ยเห็นไหมครับ จะมีสีเงินด้วยนะครับ แต่ Yaris เมื่อกี้ไม่มีนะครับ อ่า รุ่นเดียวกันนะ เดี๋ยวมาถ่ายละเอียดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า นี่ครับ ภายในก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ภายในนะครับ มีพยางเข้ารูปให้นะครับ กระจกจกธรรมดาอยู่นะครับผม อ่า นี่ครับ กุญแจ อ่า นี่ครับ ก็ยังมีตัว stop start เหมือนเดิมนะครับ อ่า นี่ครับ ดู Yaris นะครับ Yaris ก็เหมือนกันนะครับ ข้างหลังเบาะผ้าเหมือนเดิมนะครับ อ่า นี่ครับ ข้างในนะครับ ข้างในเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันเลย มีปุ่มเหมือนกันนะครับ อ่า แต่ข้างหน้าไม่มีไหมครับ ไม่มีตรงคิ้วเงินไฟตัดหมอกนะ อ่า นี่ครับเบื้องต้นคร่าวๆก่อนนะครับผม สองคันนี้จอดคู่กันนะครับ รุ่นเดียวกันนะ เซลเตอร์โปรแรงไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ